สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของคุณยายวรนาถนะคะ สวัสดีเช่นเก่า สวัสดีเช่นเดิมเนาะ มื้อนี้คุณยายวรนาถก็สินำเรื่องเล่าเรื่องหลอนเรื่องตื่นเต้น หรือว่าที่มีเนื้อหาสาระมาให้แฟนคลับได้ฟังคือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้สิตั้งชื่อว่าอั่นมนต์สยบปอบ ถ้าแฟนคลับคนใดมักเรื่องผีปอบ ก็คงสิบอกว่าถูกใจเนาะ เรื่องนี้นี่แฟนคลับของคุณยายเด้เพิ่นส่งมาให้ อันเพิ่นเป็นคนทางอุบลพู้นล่ะ เพิ่นเป็นอาจารย์เกษียณแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็อายุหกสิบกว่าปีแล้วเนาะ อันยาพ่อบุญเรือนชื่อเลา เพิ่นก็เป็นแฟนคลับของคุณยาย เพิ่นเลยส่งเรื่องเล่านี่ล่ะมนต์สยบปอบนี่ล่ะมาให้คุณยายได้เล่าถ่ายทอดประสบการณ์ให้แฟนคลับได้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง จั่งใดก็ฝากความคิดฮอด ฝากความขอบคุณหลายๆไปทางอีพ่อบุญเรือนเด้อ ถ้าอีพ่อไอ้บุญเรือนฟังคลิปมนต์สยบปอบคลิปนี้ ถ้าแม่นคำใดที่คุณยายวรนาถเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัย เอ่อย่าพ่อบุญเรือนแหน่เด้อ บัดเที่ยคุณยายวรนาถก็อาจสิจำผิดจำถูกเนาะ ก็ขออภัยล่วงหน้าเด้อค่ะพ่อเด้อ บัดนี้มนต์สยบปอบนี่ มันเรื่องราวมันเป็นที่ว่า ตั้งแต่สมัยแต่กี้เนาะ อ่า ทางกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าทางภาคกลางบ้านเราเนี่ย คันผู้ใดมีไร่นาหลายๆ มีนาข้าวพันธุ์จั่งซี้ มันก็เฮ็ดนาบ่หวาดบ่ไหว เพิ่นก็ต้องไปหาลูกจ้างมาช่วย บัดนี้พี้แหล้ว เพิ่นก็มาทางภาคอีสานบ้านเราพี้แหล้ว มาหาลูกจ้าง ไปช่วยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บัดนี้ก็สิตกลงกับพ่อกับแม่เพิ่น สมมุติว่าผู้ใดมีลูกชายหรือว่าผู้ใดมีลูกสาว ก็สิแล้วแต่อันไทเรือนหลังนั้นสิสมัครใจไป ก็สิตกลงกันกับนายจ้างว่าปีหนึ่งก็สิให้ข้าวหรือว่าให้เงินจั่ง แล้วแต่ข้อตกลงไผมันจั่งซี้นะ บัดนี้ซุมนายจ้างนี่แต่ละคนนี่ที่มาหาตระเวนหาลูกน้อง ห่าลางคนก็บ่รู้จักเดะว่าประวัติครอบครัวของเขาเจ้านี่เป็นไผมาแต่ไสเป็นผู้ใดจั่งซี้นะ คือว่ามาหาลูกน้องจั่งซี้ก็คันผู้ใดสมัครใจก็รับจั่งซี้นะ บัดนี้ครอบครัวนี่อยู่ทางจังหวัดอุดรนี่ล่ะ เพิ่นเป็นผีปอบ ปอบเสื้อปอบแนวนั่นแหมเป็นน้ำนอนน้ำแนวนั่นนะ นายจ้างคนไทยนี่บ่ฮู้เด้ว่าครอบครัวนี่เป็นครอบครัวผีปอบ ก็เลยได้ลูกสาวแต่เฮียนหลังนี้ล่ะไป เอาไปเป็นลูกจ้างเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ต้องท่าตั้งแต่น้ำฝนบ่มีฝนหลวงคือสมัยซุมื้อนี้เด้ บ่มีเครื่องสูบน้ำสมัยคือซุมื้อนี้ก็ต้องท่าตั้งแต่น้ำฝนอย่างเดียว บัดนี้พ่อสาวคนนี้เพิ่นสิชื่อว่ายายสาดอก ยายสานี่ก็พ่อไปเป็นลูกจ้างในเรือนหลังนี้แล้วบาดนี้ก็ คนในหมู่บ้านในหมู่บ้านที่ยายสาไปทำงานเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่ล่ะ ก็สิมีไอ้หนุ่มเด้บาดนี้ ไอ้หนุ่มคนนี้เพิ่นสิเป็นทิดสึกใหม่ดอก เพิ่นสิบวชสึกมาใหม่ๆก็สิมักพอมาเห็นสาวยายสานี่แม่นบ่ล่ะ ก็สิคิดมักแล้วบาดนี้ก็เลยให้พ่อแม่มาขอก็เลยได้แต่งงานกันทางฝ่ายยายสานี่ก็เลยย้ายไปอยู่บ้านผัว บัดนี้มื้อนั้น ฝนตกแฮงแฮงเด้ ปกติทางคนอีสานบ้านเฮานี่เนาะแต่ว่าฝนตกฟ้าร้องฝนตกแฮงๆจังซี้สิออกไปหาไต่กบไต่เขียดเด้บัดนี้ทางยายสากับสามีเนี่ยก็คือกัน มื้อนั้นฝนตกแฮงหลายมันเป็น วันศีลวันดับพร้อมนี่ล่ะ ฝนนี่แฮงคักว่าเถอะไปสองผัวเมียก็นอนฟังเสียงฝนอยู่บาดนี้ฝนเอี้ยนบาดนี้ ทางผู้ อาทิตย์สึกใหม่นี่ก็เลย ชวนเมียว่าสาสาเข้าไปไต่กบไต่เขียดเถอะเว้ย มันฝนแห้งปานนี้คือสิได้กบได้เขียดหลายแท้ว่าซั่นชวนเมียนะ ทางผู้เป็นเมียนี่ก็เลยไปนำผัวแต่ว่าผู้เป็นผัวนี่ถือตะเกียงแก๊สแล้วก็มีฉมวกไว้เสียบกบเสียบปลาจังซี้นะ แต่ผู้เป็นเมียนี่ย่างนำก้นถือของ บาดนี้ก็พากันย่างไปนำกันแท่นาซะแล้วบัดนี้ พ้อกบตัวใดผู้ผัวนี่ก็สิเอาสมวก เสียบจึ๊กบาดนี้กบมันก็สิติดสมวกมันบ่ล่ะปลายสมวกมันแหลมเด้พอเสียบเข้าไปบาดนี้กบก็สิติดอยู่ปลายสมวก ก็สิยื่นสมวกให้เมียอยู่ข้างหลังได้บาดนี้ทางผู้เมียนี่ก็มีหน้าที่ ปลดกบหรือว่าอึ่งเนี่ย เอาออกจากสมวกก็สิยัดลงใส่ของ พ่อใหญ่ ที่สึกใหม่ก็ย่างไปพ้อกบตัวใดก็สิเสียบจึ๊กก็สิยื่นใส่ของให้เมียอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าก็บ่ได้เหลียวหลังล่ะ มีหน้าที่ย่างไปหน้าเสียบไปหน้าก็ยื่นเข้าข้างหลังอย่างเดียว ปรากฏว่ามื้อนั้นกบไต่กบหลายหลายแฮ่ง ไต่ไปหน้าก็แฮ่งพ้อไปหน้าก็แฮ่งหลายเพลินแล้วบาดนี้ เลาก็บ่รู้อิหยังแล้วบาดนี้ว่าเกิดอิหยังขึ้นอยู่ข้างหลังเพราะว่าเพิ่นเพลินเด้ คาตั้งแต่เอาสมวกนี่เสียบกบก็บ่ได้คิดหน้าคิดหลังว่าแม่นหยังเกิดขึ้นอยู่ข้างหลัง ไอ้ที่สึกใหม่เลาก็เลยคิดว่า กบนี่มันสมควรที่สิได้เต็มของแล้วมันหลายแล้วนะแกก็เลย หันหลังไปคุยกับเมีย ก็เลยบอกว่าสาสา อันเบิ่งเอาของมาเบิ่งดูกบได้หลายหลบไปว่าซั่นผู้ผัวว่าบาดนี้ผู้ผัวก็เลยจับของมาเบิ่งบัดนี้ปรากฏว่าของนั้นเบาเบาแย่งไฟโคมแก๊สเบิ่งอันในของนั้นเมื่อกบก็บ่ติดฮอดของกบก็บ่ได้จักโตของเลือดติดนำปากของก้นของก็บ่มีมานี่ผู้ผัวก็เลยสงสัยเด้มันก็เลยบอกว่าเอ้าสาที่ข่อยเอาสมวกเสียบได้ละลายมันไปเสียหมดบาดนี้ผู้เป็นเมียก็ตบท้องเปะเปะเปะใส่ผัวมันอยู่ในท้องข่อยนี้ว่าซั่นผู้เป็นเมียว่าน่ะบาดนี้ผัวก็หัวขวัญเด้บาดนี้อันนึกว่าเป็นเมียอันเว้าเล่นบ่ล่ะผัวก็หัว <laughs> ขึ้นเด้บาดนี้เจ้าก็ได้เนาะสาเนาะเจ้าก็อย่าเว้าไปทั่วไปทีบหลายมันบ่แม่นยามเว้าเล่นเด้ผู้ผัวว่านะอันกบจังได๋สิไปอยู่ในท้องเจ้านะทางผู้เป็นเมียก็เลยบอกว่าเจ้าบ่เชื่อข่อยติผู้ผัวก็เลยว่าอย่ามาเว้าเล่นแม่ล่ะสาเวลานี่มันบ่แม่นเวลาสิมาเว้าเล่นเด้ทางผู้เป็นเมียก็เลยว่าถ้าเจ้าบ่เชื่อข่อยกบเนี่ยข่อยกินลงท้องหมดแล้วข่อยสิยิงแขวให้เบิ่งผู้เป็นเมียว่านะเว้าขึ้นเมียก็ยิงแขวออกมีตั้งแต่กระดูกกบเต็มแขวอาญะเสียบอยู่นำแขวเป็นซีกเป็นซีกนั่นแหมปากแดงจึ้งครึ่งเทิงหนังกบเทิงกระดูกกบเสียบอยู่นำแขวน่ะบัดทีนี้อาทิตย์เราบ่แม่นคนย้านผีเด้พอเห็นเมียยิงแขวใส่เราก็เลยถามว่าเอ้าสาเจ้าเป็นปอบซั่นบ่ก็เลยถามเมียน่ะนะทางผู้เป็นเมียก็เลยบอกว่าเออข่อยนี่ล่ะเป็นปอบตั้งแต่ก่อนเจ้าสิไปสู่ขอข่อยมาเป็นลูกเป็นเมียเจ้าเป็นหยังคือบ่สืบประวัติเบิ่งให้มันดีซะก่อนว่าข่อยเป็นไผมาแต่ไสอะนะบาดนี้ทางผู้เป็นผัวก็เลยบอกว่ากะจักแล้วข่อยก็ว่ามันเจ้าเป็นคนฮู้ผู้ดีข่อยก็จั่งได้เอาพ่อเอาแม่ไปสู่ขอผู้ผัวเว้าอะนะผู้เป็นเมียก็เลยบอกว่าเจ้าฮู้จักบ่ตั้งแต่อั่นก่อนสิมาได้เจ้านี่ข่อยกินผัวข่อยนี่ตายมาแล้วห้าคนผู้ที่หกก็คือเจ้านี่ล่ะในเมื่อเจ้านี่ฮู้ความลับว่าข่อยเป็นปอบแล้วข่อยบ่ปล่อยเจ้าไปดอกบัดนี้ทางผู้ผัวก็เลยบอกว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดอันกับข่อยล่ะสาผู้ผัวว่านะทางผู้เมียก็เลยบอกว่าข่อยก็สิกินเจ้าต่อนี่ล่ะว่าซั่นพอเมียเว้าจบก็โยนของทิ่มละบาดมือสองข้างกำคอผัวละบาดบีบละบาดนี่บีบคอผัวผัวแกจั่งใดก็แกบ่ออกแกมือเมียออกออกจากคอเจ้าของน่ะเพราะว่าวิญญาณปอบมันเข้าสิงแม่นบ่ล่ะพลังมันก็สิหลายเด้แกจั่งใดก็แกบ่ออกบาดนี้แข็งปานว่าคีบเหล็กว่ะอันมือสองข้างของเมียนี่บาดที่นี่ ใกล้สิตายได้บาดนี้เศร้าหาบเศร้าเฮ้ยบาดนี้เมียก็เอามือออก เอามือออกจากข้อผัว ท่าให้ผัวหายใจอะนะ ทางผู้เมียก็เลยบอกว่า ในฐานะที่เจ้าเคยเป็นผัวข่อยมาก่อนข่อยสิท่าให้เจ้าหายใจซะก่อนข่อยจั่งสิขายข่อยจั่งสิกินเจ้าต่อถ้าแม่คนอื่นน่ะข่อยบ่ปล่อยโอกาสแบบนี้ดอกข่อยกินมาแต่โดนแล้วผู้เป็นเมียว่านะบัดทีนี้พ่อเมียคายมือออก ก็หายใจพะเฮือกพะงาบกลับขึ้นมาได้บาดนี้ ก็เลยใจดีสู้เสือนะก็เลยบอกเมียว่าไปไปไปสาไป กลับขึ้นเมียบ้านเฮาเถาะเจ้ากินกบหมดของข่อยก็บ่ว่าไปเฮากลับขึ้นเมียนอนเฮียนเฮานะผู้ผัวว่า บาดที่นี่ผู้เป็นเมียก็เลยบอกว่าข่อยบ่ไป ข่อยสิกินเจ้าต่อเว้าแล้วบัดนี้ก็ มือสองข้างคั้นคอผัวต่อแล้วบาดนี้ทางผู้ผัวนี่ก็ สิฮ้องใส่ผู้ใดก็ฮ้องใส่บ่ได้เด้เพราะว่ามันไกลกันแม่นบ่ซุมอื่นเขาเจ้าไปไต่กบไต่เขียดก็สิเห็นไฟวิบแมบวิบแมบอยู่คันแท่นาหม้องอื่นบาดนี้มันก็ไกลกันน่ะสิฮ้องก็ฮ้องบ่ได้เพราะว่ามือเมียนี่มือแข็งๆคือคีมเหล็กนี่บีบคอเฮาไว้นะ ผู้เป็นเมียนี่ก็แฮ่งเน้นมือเขาแฮ่งหนักเข้าหนักเข้า ทางผู้ผัวก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยคิดว่า กินเจ้าของผู้เดียวนี่ก็บ่เป็นหยังแล้วบาดนี้ถ้าเฮาปล่อยไปบาเที่ยไปกินคนอื่นต่อนี่สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะเลาก็เลยคิดพ้อคาถา สมัยตั้งแต่ เลาบวชเป็นพระคาถานี่เทิงสวดพาหงส์เทิงสวดอิติปิโสเทิงสวดให้ละว่าคิดพ้อบทใดท่องบทนั้น แต่ว่า พ่อใหญ่ทิศนี่ท่องคาถาขึ้นบทใด ผีปอบก็ท่องนำอ่ะ มึงท่องบทใดกูท่องนำบาทนั่นบาทนี้เราก็หัวฮ่าฮ่าฮ่า ปากแดงจึ้งครึ่งกระดูก กบกระดูกเขียดยังติดแขวอยู่หัวเราะยามใด บาดนี้ก็เลยบอกผัวว่า เจ้าหมดเราไปคาถาที่เจ้าท่องมา ข่อยบ่ย้านดอกคาถาที่เจ้าท่องมาข่อยท่องได้หมดทุกคาถาเพราะว่าข่อย บ่แม่นผีปอบธรรมดา ข่อยบ่แม่นปอบกระจอกข่อยนี่ก็ปอบสั้นคู่คือกันคาถาบทใดข่อยสิท่องบ่ได้ บาดที่นี่พ่อเมียเว้าจบยามใดก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่ายามนั้นเด้บาดนี้เมียหัวขวนผัวท่องคาถา บัดนี้ผู้เป็นเมียก็เลยบอกว่า อันอาทิตย์เอ้ย ถ้าเจ้าสิคิดท่องคาถาบทใดก็ให้ให้ท่องมาโลด อันคันแม่นคนอื่นน่ะ ข่อยกินไปแต่โดนแล้วข่อยบ่เปิดโอกาสให้โดนปานนี้ข่อยบ่ซักซ้าแบบนี้บาดนี้ทางผู้ผัวก็เลยคิดว่า คาถาอิหยังก็ท่องมาทุกบทแล้ว คาถาที่เฮาเคยท่องมาตั้งแต่สมัยเฮาบวชเป็นพระนี่ถ้าเฮาท่องมันก็ดูๆมันก็บ่ลืมเด้แม่นบ่ล่ะ บาดนี้เฮาบ่ได้ใครได้ท่องได้เว้ามันก็สิหลงๆลืมๆเด้บาดนี้อิหยังก็ท่องมาเบิดแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด บาดนี้ก็เลย พ่อเมียเว้าจบจั่งซั้นบาดนี้คิดพ้อเหลือบทหนึ่ง เลาก็เลยว่าคาถาบทนี้ ถ้าท่องบ่ได้ผลนี่เลาก็สิยอม เลาก็สิยอมตาย บาดนี้ก็เลยคิดพ้อคาถาไอ้ บังสกุลเป็นบังสกุลตาย ไอ้บุษราธรรมานั่นแหม สวดให้คนตายได้ไหม ผู้ผัวนี่ก็ท่องคาถาขึ้นนี่แหละบาดนี้ พ่อท่องคาถาขึ้นเมียฮ้องกรีดเสียงดังร้อง เอามือออกจากคอผัวบัดนี้กลับมากลุ่มหูเจ้าของละบาดนี้เสียงดัง ก้องเข้าไปในหูหูเจ้าของอะนะหูสิแตก บาดที่นี่เมียก็ฮ้องหวีดร้องอยู่กลางทุ่งนา บาดนี้เศร้าเศร้าอาทิตย์เศร้าเท่าเออเศร้าท่องคาถาบทนี้เศร้าท่องคาถาบทนี้ มันย้าน ผีปอบมันย้าน บาดที่นี่ผัวก็แฮ่งท่องแล้วบาดนี้ท่องนำเขานำเขาบาดที่นี่ พ่อผีปอบมันได้ยินเสียงคาถาบทนี้ท่องนี่ใจมันสิขาดอะแล้วบาดนี้มันก็ดังแบบซีดแทงเข้าไปในหูหูแบบ หูมันสิระเบิดอะ บาดพ่อเห็นเมีย เอามือปิดหูหวีดร้องบาดนี้ พ่อใหญ่อาทิตย์นี่แล้วก็ ใจขึ้นมาเป็นกองแล้วบาดนี้ว่าบทสวดคาถาบทนี้มันได้ผล แล้วก็แฮ่งสวดนำเขานำเขาบาดนี้เมียก็ฮ้องหวีดร้องขึ้น ยอมแล้วอาทิตย์ยอมแล้วอย่าท้องอย่าท้องใจข่อยสิขาดใจข่อยสิขาดแม่นบ่ล่ะ บาดนี้เอามือปิดหูปานใดนี่เสียงคาถาบทนั้นมันก็ดังเข้าไปในประสาทหูมันก้องเข้าไปในคือแบบหูมันสิแตกอะ ทางพ่ออาทิตย์นี่ก็ อันแฮ่งสวดขึ้นสวดขึ้นพอสวดจบบาดนี้ก็เริ่มต้นใหม่อยู่พอปานนั้น แต่ว่าผู้เป็นผัวนี่สวดมนต์ยามใดนี่แม่ใหญ่ศรีนี่เลาก็เอามือมาปิดหูบาดนี้เสียงสวดมนต์นี่มันก็ดังเข้าไปในประสาทหูคือหูสิแตกนี่ ได้ยินเสียงสวดมนต์บังสกุลเป็นบังสกุลตาย พ่อปานกับจ่ายมพบาลมากวักมือเอิ้นไวๆพู้นแหล้วบาดทีนี้ เอามือปิดหูแล่นหลงทีบหลงแดนจักไปทางเหนือหรือไปทางใต้ หนีไปเลยหนีเตลิดเปิดเปิงหนีตายไปเลย อันปอบยายสา บาดที่นี่ทางผู้เป็นผัวนี่ก็เศร้าหาบเศร้าเฮ้ยกลับคืนมา ปานตายแล้วเกิดใหม่จับได้ของเป่าแล้วก็เฝ้ากลับคืนมาบ้านแล้วบาดเนี่ยผู้เป็นเมียนี่ก็เลยหายสาบสูญไปเลยบ่กลับคืนมาบ้านเลยหลงทีบหลงแดนไปเลย <laughs> คาถาบทนี้หลวงพ่อปานเคยปราบผีป่าได้ผลพู้นเดะบ่แม่นคาถาธรรมดาเด้กษัตริย์ไล่ปอบไล่ผีบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าหลวงพ่อปานเพิ่นเอาไปปราบผีป่าอยู่นะคาถาบทนี้เรื่องเล่าเรื่องนี้คุณยายวรนาถก็เลยนำมาเล่าให้แฟนคลับได้ฟังเรื่องมนต์สยบปอบเว้าถึงคำว่าผีปอบนี่เนาะมันมีหลายปอบเด้หาลางคนก็เป็นปอบเสื้อปอบแนวคือปอบยายสานี่เราเป็นปอบเสื้อปอบแนวแต่ว่าหาลางคนนี่ก็เป็นปอบที่ว่าเรียนวิชาอาคมบ่คลำบ่ได้ก็เป็นปอบบัดทีนี้พอเว้าเรื่องผีปอบแล้วบัดนี้คุณยายก็สิเว้าเรื่องยารักษาแต่ว่าบ่แม่นยารักษาผีปอบเด้อก็ยารักษาโรคเอ่อแฟนคลับคุณยายเคยได้ยินบ่ว่าโรคบันดงแต่ว่าคุณยายวรนาถว่าคนสมัยใหม่จะบ่รู้จักดอกคำว่าโรคบันดงตรงนี้มันสิมีบันดงอยู่หลายอย่างเด้บันดงเลือดบันดงลมบันดงไฟก็สิมีบันดงเข้าคอจังซี้บันดงไฟนี่อาการมันสิเป็นที่ว่าปวดปวดปวดออกฮ้อนวืดๆน่ะห่าลางคนก็สิปวดไอ้ตั้งแต่อั่นขาลงไปหาปลายเท้าออกฮ้อนวืดๆย่างกับปานว่าหนามปักเยียดดาดเยียดดาดอันนี้เพิ่นเอิ้นประดงไฟบาดนี้แต่ว่าห่าลางเที่ยก็สิปวดจากหัวเข่าลามขึ้นไปหาส่วนเทิงๆอันนี้ถ้าเป็นโดนๆนี่ประดงไฟถ้ามันลามขึ้นไปโดนๆมันสิกลายเป็นไฟลามทงเด้คือแบบว่าเป็นพุเป็นพองไปเลยอันนี้คันเป็นคักๆนี่ลามคักๆลามไปลามมานี่คันมันจุดกันเพิ่นว่าตายเลยเด้คันรักษาบ่ทันนี่เพิ่นเอิ้นประดงไฟมานี่อีกตัวหนึ่งบันดงเข้าคอบันดงเข้าคอนี่คือแบบปวดเจ็บปวดเด้บันดงเข้าคอปวดคอใดไข้ขึ้นคอนั่นมันสิปวดน้ำแข้งน้ำขาน้ำปวดน้ำคอน้ำกระดูกกระเดี่ยวเฮาเนี่ยพอสมมุติว่าเฮาปวดคอมันก็สิไข้ขึ้นน้ำคอปวดข้อศอกก็สิไข้ขึ้นน้ำข้อศอกเพิ่นเอิ้นว่าบันดงเข้าคอไทยโบราณเขาเจ้าว่าแต่บัดที่นี่ภาษาหมอเพิ่นเอิ้นโรคเกาต์อีกบันดงตัวหนึ่งบันดงเส้นมันสิปวดตั้งแต่เพียบักแอวไล่ลงไปน้ำแข้งน้ำขาห้วยปวดปวดจนแอวลากขาลากพู้นล่ะห่าลางคนน่ะหมอบางคนเพิ่นก็วิจัยโรคเพิ่นบอกว่ากระดูกทับเส้นก็ต้องผ่าก็มีห่าลางคนแต่บาดทางบ้านเฮานี่เอิ้นเอิ้นบันดงเส้นจะเอิ้นบ่คือกันระหว่างภาษาหมอกับภาษาอันโบราณบ้านเฮานี่จะเอิ้นบ่คือกันแล้วบาดในการรักษาเนี่ยก็สิบ่คือกันพร้อมทางไทยโบราณบ้านเฮานี่ก็สิเป็นยาต้มเนาะถ้าแฟนคลับของคุณยายเขามาได้ฟังคลิปนี้เด้อยา อาการปันดงแต่ละโรคแต่ละอย่างนี่ที่คุณยายบอกไป เขาพอมียาแก้เด้อมันเป็นยาต้มยาหมอบ้านเฮานี่ล่ะต้มกินแทนน้ำนี่ล่ะ อันบาดที่นี่อันอีกอันนึง พวกจุกเสียดแนนเฟอร์บ่ตดเข้าห้องน้ำก็บ่ค่อยสะดวก ขับถ่ายบ่ดีเนี่ย ท้องอืดบ่ตดบ่หยังอือลืออือลืออยู่เนี่ยแน่นท้อง พอตกตะเว้นบ่ายค่อยมาละแน่นจึลือจึลืออยู่บาดนี้ จุกเสียดแน่นตีขึ้นมาติดมาบาดก็เจ็บท้องเลอออกก็เหม็นเปรี้ยวเพิ่นเอิ้นปันดงลง ทางผู้เฒ่าบ้านเฮาแต่ว่าทางภาษาหมอเพิ่นบอกว่าเป็นโรคกระเพาะ เจ้าสิเป็นปันดงหยังก็ตามปันดงเข้าคอปันดงเส้นปันดงลมปันดงไฟ เอาเป็นว่าคุณยายวรนาถมียาสมุนไพรรักษาก็แล้วกันเด้อ ถ้า แฟนคลับได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้หรือว่าบ่แม่นแฟนคลับของคุณยายก็ตาม สิโดดสิดงหลงเข้ามา ถ้ามาเจออาการบังเอิญมาเจออาการคลิปนี้โรคแบบนี้ถือกับผู้ใดผู้หนึ่งก็ดี บ่มียารักษาหรือว่ารักษามาแล้วมันบ่ส่วงบ่เซา มันบ่ไปไสมาไสจังซี้ ลองติดต่อมาทางคุณยายวรนาถเด้อ คุณยายวรนาถมียารักษาเป็นสมุนไพรมาตั้งแต่พุ่นละ รุ่นดึกดำบรรพ์บรรพบุรุษของคุณยายวรนาถพุ่นละลองติดต่อเบิ่งว่ามัน สิแม่นคือคุณยายวรนาถเว้าบ่ ที่คุณยายวรนาถเอามานำมาเล่ามาอิหยังให้ฟังนี่ ก็เพราะว่าอยากช่วยเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะเพราะว่าห่าลางเที่ยนี่เขาเจ้าก็บ่มีทางออกคือว่าไปรักษามาจักว่าจักหมอแล้วไปรักษามาจักว่าจักทางแล้วมันก็บ่เซาจังซี้ลองเบิ่งเด้อ มาลองกับยาของคุณยายวรนาถลองเบิ่งว่ามันสิคือยาผู้อื่นบ่ ก็คือกันกับเบาหวานนี่เนาะคุณยายวรนาถก็ลงใน เฟซบุ๊กของคุณยายวรนาถรีวิวหลายอยู่นะ อันขนาดเบาหวานขึ้นสามร้อย สามร้อยกว่านี่กินยาของคุณยายวรนาถไปสองหมอเบาหวานลดเหลือร้อยกว่ามันก็ปาฏิหาริย์อยู่เด้แม่นบ่แล้วบาดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ซอก เพราะว่าปกติเบาหวานถ้าเฮากินเข้าไปนี่ อ่าถ้าเบาหวานลดนี่คันยาปัจจุบันมันสิซอกแม่นบ่เพิ่นเพราะฉะนั้นยาปัจจุบันสิแค่ควบคุม แต่ว่ายาของคุณยายวรนาถนี่ลดแล้วก็บ่ซอกพร้อม บัดนี้คำว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งรู้สิรู้ว่าเบาหวานหายขาดหรือบ่หายขาด มันสิเป็นลักษณะที่ว่า ถ้ามันหายขาดมันสิเป็นแบบนี้เบาหวานนี่ถ้าเรากินต่อเนื่องแล้วแม่นบ่ ผู้ที่สิหายขาดนี่ เหลือเหลือเบาหวานห้าสิบนี่ก็ยังทันได้หายขาดเด้มันสิเหลือประมาณสามสิบกว่าๆนี่ล่ะจังสิหายขาด บาดนี้พอ เขากินยาเบาหวานนี่กินยาต้มลงไปสิหากทังออกเลยหากแหลหากแรงหากไล่ขี้เพี้ยพุ่นล่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่ายามันถอนหากถอนโคนอันนี้ก็สิหายขาดเลยนี่คืออาการเบาหวานหายขาดแล้ว ถ้าแฟนคลับของคุณยายวรนาถกินยาเบาหวานไปแล้วถ้ายังบ่ทันถึงหากไล่ขี้เพี้ยถอนหากถอนโคนนี่ก็ยังแสดงว่าเบาหวานยังมีอยู่เด้อยังบ่ทันได้เซาเพียงแต่ว่ามันลดเบาหวานยังลดอยู่นะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับของคุณยาย ที่ได้สั่งยาเบาหวานไปแล้วนะถ้ากินยังบ่ทันได้ถึงจุดนี้ก็ให้กินต่อเนื่องเด้อมันจังสิบ่ดื้อยามันจังสิส่วงสิเซาเงินทองของนอกกายไม่ตายหาได้ถ้าเฮามีเหียมีแห้งเฮาก็หาเงินได้ เพราะว่าไปรักษาไสมาแล้วมันก็ มีตั้งแต่ควบคุมบ่ให้มันขึ้นแล้วก็บ่มีทางสิหายได้นอกจากยาต้มยาโบราณเฮานี่ล่ะ คลิปนี้เด้อคุณยายวรนาถฝากแฟนคลับเมิดสุกูลทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ อันเพื่อบอกบุญสิได้ทั่วถึงกันเนาะถ้าผู้ใดกดไลค์ถ้าผู้ใดกดแชร์ก็ให้ผู้นั้นอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ <laughs> แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่รับฟังจนจบคลิป